เป็นหยังน้องบาวบาท
เก็บผักว่าสิไป ทอดปลาที่เฮาหาได้ปน
ผักเกษตรต้นนี้ได้กินเรื่อยๆพี่น้อง
แก้วผักนี่แหละครับ
เฮ้ ฮะ
ผักเกษตรกับผักอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละพี่น้อง
อันนี้ก็แค่แดงเด้อค่ะ แต่ก่อนมันมีอยู่ต้นนึงมองนี่พี่น้องมันตายเพราะว่า
มด
มดกระปวกอันนี้ก็เริ่มเกิดใหม่เพราะจากเม็ดเขานั่นแหละที่ร่วงลงมา ต้นแค่นี่เป็นอย่างที่ปลูกง่ายแห้งเด้อพี่น้อง
ดินเหนียวก็เกิดดี
ทุกสภาพดิน ว่ากล้วยเกิดง่ายล่ะแค่ก็เกิดง่าย อย่าแต่แค่เกิดง่ายเดี๋ยวต้นบักท่านนี่สาวหน่อยปลูกนี่ง่ายกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย
มีผลผลิตจ้ะ
เออ ปีเดียวได้กินผลผลิตแล้วบักท่านน่ะ
ปลูกปีเดียวหน่วยออกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ สองต้นมีหนาเฮือนกำลังเฮือนเด้อค่ะ กำลังเริ่มมีลูกล่ะ ปีเดียวเองได้นี่พี่น้องค่อยได้กินล่ะ อืม ปลูกง่ายแห้ง ซะหน่อยเกือบกินนี่แหละเพราะว่ามากินผลไม้เนาะ กินเสร็จกะขูดเนื้อออกให้หมดเลยค่ะเอาเนื้อออกให้หมดจากเมล็ดเขา เราก็มาบ่ต้องอีหยังมากมายเลยพี่น้องก้นก้นดินนิดๆหน่อยๆ เอาเม็ดตั้งขึ้นแค่นั้นเอง เอาดินกบหดน้ำจบแล้วก็หดแตะน้ำแค่นั้นเอง ได้กินจ่อย เฮ้ยหน่วยหลายได้ต้นนี้ ถามมาเบิ่งตอนที่มันใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง เอาบัดกำลังแกะพริกกระเทียมหอมพี่น้อง
สิตำป่นปลาหลุมปลาลอบนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ทอดแล้วก็ตำป่นแซ่บๆ
ตำกินสู่พี่น้องนี่แหละครับ
ใครอยากกินป่นปลาก็มาเด้อ
สู่พี่น้องกินนี่แหละ อย่าไปใส่พริกหลายเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพริกนี่เผ็ดแห้งครับนี่ อย่าไปใส่หลายกันยังวะเอ้ย
โอ้แล้ววะ
มันสิเผ็ดมันสิเผ็ดพี่น้อง
ปลาจากโตคือใส่บักพริกหลายแต่มันเผ็ดได้นี่แม่น
ยี่สิบสามสิบตัว
โอ้
นี่ครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องขัวพริกไว้ก่อนครับเดี๋ยวตำป่นปลาหลุมปลาหลอบที่เราหามาได้เช้านี้ครับพี่น้อง
สิไหม
ใส่น้ำมันเล็กหน่อย
หน่อยเดียว พอ
อ่ะพี่น้องนี่
ล้างแล้วนะ
ล้างเรียบร้อยจ้า ร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มา พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับถ้าบ่เห็นสู้ให้เพิ่นเบิ่งอีกก็ได้ครับนี่
เห็นละจ้า
มาพี่น้องตำพริกรอก่อนครับ ในระหว่างที่รอปลาสุกครับ เราก็จะมาตำพริกให้มันหมุนๆ <laughs> โอ้ย ของแห้งแต่น้อยแห้งแต่กระเด็นดีได้พี่น้องเอ้ย ก็สิมีภาษากลางแหน่ภาษาอีสานแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยตำบักพริกซื่อๆก็กินขาดแล้วพี่น้องหอม กระดอกกระเดี่ย
บ่ได้ใส่ดิ
ทอดปลาป่นกันครับ
สุกละพี่น้อง
อ่ะสุดแรกพี่น้องก็ใส่ตำป่นนี่ เป็นจะได้ปลาหลุมปลาหลอบปลาบาดเป็นตะกินขนาด เดี๋ยวตักขึ้นไว้ล่อหมูมันอีกสุดหนึ่งครับจะได้ตำป่น ช่วงนี้ก็ว่าสิ
โหยเอามาไกลๆอยู่นี่
เพิ่มอีกเมนูหนึ่งก็คือ ผัดบวบใส่ไข่เด้อครับบวบก็เก็บมาแต่หน้าครับพี่น้องนี่ปลาทอดครับ ว้าวน่ากิน
แกะปลาก่อนเด้อพี่น้องแกะเนื้อปลา เพื่อที่สิตำค่ะ เราบาดกำลังแกะ
กำลังเล่งมือพี่น้อง
สาวน้อยมากินกรอบๆเด้อค่ะ
อันนี้ก็
มากินป่นแห้งนำกรอบๆ
ปลากระทอดได้กรอบๆแล้วก็ตำป่นแห้งพี่น้อง มาครับนี่ครับปลาที่เฮาหามาได้ครับ
ทอดเรียบร้อยแกะเรียบร้อย
แกะเรียบร้อย กรอบๆเลยพี่น้อง โอ้ย
บ่เป็นหยัง
พระเมธเท่านี้เพิ่นอยาก
ยา
มา นี่แหละครับ โอ้ยเสียงเพิ่นดังโชชาโชชาโชชา
ตำแหลกๆเด้อกลางสิติดคอผู้เฒ่า
เออ ฟังแต่เสียงเพิ่น
หอมหอมเด้อพี่น้องปลาทอดตำป่นนี่ ทอดกรอบๆเนี่ยจักหน่อยหอมห่วยๆเลย
เอ้ยมีข้าวเหนียวเนาะสาวน้อย ข้าวเหนียวบุยบุยไปเลย
ลมหนาวก็ว่อยๆมาแล้วเด้อพี่น้องอากาศดีดีตอนเช้ากับตอนแลง อากาศน่าแคมปิ้งแฮง
สาวน้อยย่างตก
กระสอบหมูกระทะ
สาวน้อยย่างตกกันแท่หน้าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายมื้อนี้
ใส่จั่งใดใส่บูทย่างก็บ่ถนัด
<laughs> เพิ่นหายบาวบาดจนว่า
อ้ายแหล้วเนาะก็บอกว่าให้ย่างก่อนคนแนมบ่เห็นสายตาก็มันมันสิดีพี่น้อง
อืมหอม อืม โอ้บ่แม่นน้อยๆตัวนี่ ตำไปตำมาได้บักหลายเลยพี่น้อง
สองขาพู้นแหล้ว
โอ้
ยายกำก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเด้อ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป่นปลาเข็งป่นปลาดุกนี่แหละครับ หาได้อยู่ในทงในทานี่แหละมาเฮ็ดกับข้าวกินยามเช้า อืม ป่นแห้งเด้อครับพี่น้อง ตำป่นออกมานี่ก็หอมห่วยๆ ใหญ่แสบซ้ำปลาหน้านี่พี่น้องเอ้ย ทอดกินก็แซ่บ มาตำป่นก็แต่แซ่บ อ่ะพี่น้อง เป็นจะได้ครับนี่ขึ้นโต๊ะครับขึ้นโต๊ะ
ผัดบวบต่อเด้อค่ะ
ทำความสะอาดก่อนจ้า บักบวบนี่ก็หามาได้แต่หน้าเจ้าของอีกแล้วพี่น้อง สรุปแล้วกับเขาวแต่ละมื้อนี่ก็มีแต่หาเอาในทงในทาเด้อครับ กับหน้าสาวหน่อยที่เพิ่นปลูกไว้ครับบักบวบก็กำลังออกหน่วยแซว ฮะ อันนี้ก็สิผัดใส่ไข่พี่น้อง
ล้างอีกแหน่จักนาง
ครับ พืบพรืบมา เน้นความสะอาดนะครับของอยากของกิน อืม ล้างอีกพี่น้อง อาจสิซ้ำๆเพราะว่าเก็บมาเพิ่นล้น ตกพื้นมาเนาะบัดนี้เพิ่นก็เกิดการช้ำ ก็มาเก็บไว้ในตู้เย็นจังซี่นะพี่น้อง แต่ถามว่ายังอ่อนบ่อ่อน อืม อืม
ปาดใส่นั่นแหละใส่หม้อปาดใส่หม้อ
ปลาใส่หม้อเนาะ โอ้ มีดบ่คมพี่น้อง บวบหอมบวบหอม ผัดใส่ไข่ก็แซ่บกันเลยพี่น้อง สาวน้อยเพิ่นมากมากเลยครับ
ผักทุกทุกชนิดแหละมักกิน ทั้งผักทั้งผลไม้ลิงเนาะเกิดปีลิง
บ่าวบาทก็มีหน้าที่ เฮ็ดให้สาวน้อยได้กิน
เราคือบ่กิน กินคำใหญ่กว่าเมียอีก
ว่าบ่าวบาทมักเฮ็ดอาหารครับ
เออมา <laughs> มากินน้ำแหละพี่น้อง คุย
เฮ็ดให้เบิ่งจ๊ะๆนี่แหละพี่น้อง ของทุกอย่างก็บ่ค่อยได้ซื้อเขาดอกครับซื้อแต่ ไอ้อย่างอื่นที่เราหาบ่ได้จั่งเราสิซื้อครับ เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง
ปลอดสารเคมี
ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันอาจจะบ่ค่อยงามปานใดแต่มันก็ปลอดภัยนะ
ของทุกอย่างปลอดสารเคมีเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูก
อิหยังตั้งใจปลูกบ่ค่อยเกิดเด้อพี่น้อง
เพราะว่าของที่ตั้งใจปลูกมันบ่ค่อยเกิดพี่น้อง
อันไหนจริงๆกว้างๆนี่เกิดดีคักเลย
อ่า เรียบร้อยครับ อ่าใส่น้ำมัน ผัดบวบพี่น้อง นี่ละ โอ้หอมเถอะ ขัวไปให้ ความหอม เสียงเอฟเฟกต์อาจจะมีบ้างนะจ๊ะ
มันบ่ได้อยู่ในสถานที่ปิดมันก็ต้องมีเสียงนั่นเสียงนี้ธรรมดา มันเป็นธรรมชาติแบบเรียวๆอ่ะจะไหม้แล้วค่ะ ไหม้แล้วข้างคุณนะ
เป็นอย่างเนาะ นี่แหละความเป็นจริง สูตรไฟสูตรมั่นครับ โอ้ย มาพี่น้อง ใส่เลยครับ เบิ่งกันเร็วๆยาวๆ ปรุงรสครับพี่น้องอ่า นี่นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเค็ม
ในสูตรนี้เป็นสูตรนัว
ใส่มันเหลวๆก่อนค่อยชิม
ใครที่บ่มักผงนัว
อย่าเว้าหลายพอแล้วต้องต้องเว้าหลายโลก คนมักก็มีคนบ่มักก็มี
น้ำมันหอยครับ <laughs>
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
อ่า หอมแท้เนาะ อืม
ทาน้ำตาลกันเด้อพี่น้องเพื่อสิ มาถึง ขึ้นขนส่งอยู่
น้ำตาลครับผม โอ้ย นี่แหละครับเห็ดเตาฟืน <laughs> พี่น้อง ควันเข่าแต่ตาเลยพี่น้องเอ้ย
ทั้งคนเฮ็ดทั้งคนทายเอาโลด
โอ้ย
ตาแตกไปหมดละ
ปล่อยให้เพิ่นสุกก่อนครับแบบนี้ มาพี่น้อง ปิดท้ายครับปิดท้ายด้วยต้นหอมครับผม สาวหน่อยจัดการเองแซ่บแท้ๆแล้วเมนูนี้ อืม
ถนัดอาหารไทยพี่น้องแต่อาหารอีสานสาวน้อยสิบ่ถนัดเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อย ชิมเรียบร้อยแล้ว
ใส่จานเลยไหมจ๊ะ
นัวเลยจ้ะ มันสิเลยจานบ่ล่ะคะ
อ่ะมึง ไม่เลยจ้ะอู้ ไม่ไม่ผ่านกล้องเลยเหรอจ๊ะ อืมสีสันพี่น้อง
กล่องมันไกลเกินมันก็ตักยากเด้อ มันมีช่องว่างให้เขา
ตามที่ได้ซิมเมืองมาหนึ่งนี่อู้แซ่บขนาดพี่น้อง
ห่อนค่ะ ห่อนมือค่ะ บาดเขาห่อนมือ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้ารุ่นตอนขึ้นโต๊ะอีกเทื่อนึงครับผม ครับมาครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้านำกันครับ นี่ก็เป็นป่นปลาลอบเฮ้าครับที่ได้มามื้อเช้าครับตำเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นผัดบักบวบใส่ไข่ครับผม พร้อมกับผักสดนะครับผักก็หาได้อยู่ในไฮ่ในนานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมคลิปหน้ากันนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ